สวัสดีจ้า วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดจะไปวัดจ้าจะไปวัด ทาชำว้าวก่อนชำว้าวก่อนชำว้าวก่อน ก่อนไปวัด <laughs> ตักบาตรเทโว ไม่มีเวลาเตรียมของป้าเตรียมให้ มีแต่ป้าจัดการให้ทุกอย่างเราก็มีหน้าที่แค่ไปใส่ เสร็จเรียบร้อยข้างหนึ่งไม่รู้เกี่ยวตัวหรือเปล่าคิดว่าอีกทั้งหมดวันนี้ประมาณนี้ป้าให้วันนี้น่าจะหมดแล้ว วันดี ยี่สิบเจ็ดวันนะคะยี่สิบเจ็ดวันหนึ่งตลับ เนี่ยยี่สิบเจ็ดวัน ก็ถ้าเอาแบบที่ทาสองรอบทามือด้วยมันก็จะได้อยู่นะหรือเดือนหนึ่งไม่รู้ล่ะแต่ว่าป้าว่ายี่สิบเจ็ดวันก็คุ้มแล้วล่ะ ตกวันละสามบาท ตกวันละสามบาทกว่า สามบาทห้าสิบ <laughs> สามบาทห้าสิบนะเอ่อกันแดดรองพื้นมีครีมบำรุงในตัวเสร็จครบจบในกระปุกเดียวเลยนะคะพอทาปุ๊บมันมันจะ มันจะวาวหน้ามันจะวาวออกมาเลยเนี่ย ขนาดมองตามองไม่ค่อยเห็นนะชัดมองไม่ค่อยชัดเป็นเบอร์เบอร์นี่นะคะ หมดแล้วล่างสอง <laughs> เดี๋ยวไม่มีถ่ายล่างสอง เดี๋ยวไม่มีถ่ายล่างสอง จะไปวัดจะไปวัดสนใจทักมานะคะชุดตัวแทนจำหน่ายสามร้อยห้าสิบได้ห้ากระปุกนะคะสามร้อยห้าสิบได้สินค้าเลยเอาไปทำการตลาดมีอาชีพเสริมเป็นของตัวเองนะคะอาชีพเสริมลงทุนต่ำค่ะลงทุนต่ำอันมีสองสีนะคะอันนี้สีขาวสีสำหรับคนผิวขาวซึ่งอันนี้เป็นสีที่ป้าใช้ประจำนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งสีผิวสองสีเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะลองเปิดกระปุกผิวสองสีใช้นะคะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยคอกันหน้าคอกันหน้าหน้าลอยเดี๋ยวไปทาแป้งพับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ